ส่องกรรม คนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว พูดจาหยาบคาย ใช้อารมณ์และความรุนแรงอยู่ตลอดเวลา ชอบทำให้คนที่อยู่รอบข้างต้องเสียใจอยู่เสมอ โดยเฉพาะกับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตหรือคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน สิ่งนี้ถือเป็นการสร้างกรรมหรือไม่ อย่างไร ในเรื่องนี้ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ครับ ถือว่าเป็นการสร้างกรรมอยู่แล้ว เพราะอย่างที่บอกว่ากรรมคือการกระทำ คือการแสดงอารมณ์ต่างๆ ที่กระทำออกมาทั้งรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว บางคนอาจจะไม่เชื่อ แต่ลองสังเกตดูว่า หากคุณสร้างกรรมโดยการแสดงออกอยู่เสมอว่าคุณเป็นคนขี้โมโหบ่อย ด่าเขาไปทั่วด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ลองดูซิว่าคนรอบข้างคุณมีใครที่ชื่นชอบการกระทำของคุณหรือไม่ แน่นอนว่าคำตอบก็คือไม่มีใครชอบคนที่ขี้โมโหฉุนเฉียวไร้เหตุผลแบบนี้ ผลกรรมโดยตรงที่คุณได้รับก็คือถูกสังคมรังเกียจ เพราะฉะนั้นการกระทำในลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลกรรมอีกอย่างที่จะตามมาสำหรับคนที่นิยมใช้แต่อารมณ์โมโหก็คือ การกระทำเหล่านี้จะไปกระตุ้นต่อมมะเร็ง จะทำให้เราป่วยเป็นมะเร็ง เป็นผลกรรมที่เราจะได้รับจากการที่เป็นคนมีความคิดที่ไม่ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่โมโหบ่อยๆ อารมณ์ร้อนอยู่เป็นนิจ ก็จะเป็นการเสริมให้เส้นเลือดในสมองแตก อาจเป็นเหตุให้ต้องพิการไปในที่สุด ผลกรรมของผู้นิยมใช้ความรุนแรง จะส่งผลให้ในชีวิตต้องเผชิญกับปัญหาในเรื่องของความรัก ถ้าคุณไม่เชื่อ ลองเอาต้นไม้สักต้นมาไว้ที่บ้านคุณ แล้วทุกๆเช้าที่คุณตื่นมา คุณก็ด่าต้นไม้ทุกวัน เชื่อไหมว่าต้นไม้นี้ก็จะเหี่ยวแห้งและไม่เติบโต และสำหรับตัวคุณเองก็จะได้รับกรรมที่สะท้อนกลับมาคือ คุณกลายเป็นบ้า เพราะเราปลูกฝังแต่ความอาฆาตแค้น จิตใจเต็มไปด้วยไฟที่สุมเผาให้มอดไหม้ มันก็ไม่มีทางที่จะทำให้สุขภาพของคุณ และชีวิตของคุณดีขึ้นได้เลย มีแต่จะทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในกองเพลิงแห่งความทุกข์